กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุพจน์ครับ มาอีกแล้วครับวันนี้จากถนนจันทร์ มาซอยบำเพ็ญกุศล จันทร์ สะพานสองครับ จันทร์สามสิบสองเป็นกุศล เพื่อมาร้านอาหารอีสานครับ ร้านหนึ่งก็ว่ามีอาหารแซ่บๆครับ ส้มตำปูปลาร้าไทยโคราชมีหมดครับ ถ้ามาจากซอยสิบก็มาจากนั้นครับ เดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา อาหารอีสานชั้นสามสองร้านบอยเปิ้ลครับ ก็มาจากซอยวัดปกสองก็มาจากนี้ครับเดี๋ยวมานี่มาผ่านเซเว่น มีอาหารมีครับปิ้งไก่ย่างไก่ย่างปลาดุก ทุกรูปแบบครับ
ปลาย่างปลาดุกย่างก็มีไก่ย่างก็มี
อาหารย่างๆทุกครับ ครับมีพวก ยำต่างๆ ปลาทอด ปลาย่างครับ จากพวกคุณเปิ้ล บอยครับ อาหาร
อันนี้
คนยโสครับ
เอาอะไรนะถ่ายวิดีโอหน่อยนะ ถ่าย
นี่ครับคือผมน่าเลือกซื้อครับแซ่บๆครับ
ตำก็มีเด้อเดี๋ยวจะลง
ขายกับลูกสาวครับ มีพวกห่อหมกแกงพระบาทไก่ ต่างๆตามวันครับ อันนี้ก็มีน้ำตกครับ
ก็มีนะครับเด้อ
น้ำตกหมูตกเนื้อ กาบก้อยซอยแซ่ นี่หมดครับ
เอ๊ะสิถ่ายลงให้ว่าร้านร้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่
ตามครับ ขายส่วนมากจะหมดก่อนเที่ยงบางวันครับขายดีครับหรือบดบ่ายๆครับ
เดี๋ยวใครจะไปฝากไปเยอะ
น้ำตกหมูก็ย่างก่อนมาซอยแบบครับ
ฝากร้าน
ครับมีลูกค้ามาซื้อครับ ลูกค้ารู้จักครับ
เมียบอย มีคนมาซื้ออย่าง หมูยิ้มหน่อยหมูยิ้มหน่อย เผื่อลงช่อง YouTube จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย อ้าวจริงๆ
ครับแซ่บแซ่บค่ะ ก็ขอบคุณร้านเปิ้ลๆและลูก ครอบครัวที่ให้ถ่ายทำเลยนะครับเป็นอาหารอีสานบ้านเฮา ลากยา ลัก สามสิบห้าสิบขึ้นไปครับ ขอกราบขอบคุณเด้อครับเชิญมาอุดหนุนกันเถอะครับจากครัวคุณเปิ้ลนะครับคุณเปิ้ล สวัสดีครับผม